วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ สวัสดีครับ ผมไทม์ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำน้ำสมุนไพรจากขิง ตะไคร้ใบเตยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลย ไป ส่วนผสมนะครับ ขิง สองร้อยกรัม ใบเตย ยี่สิบกรัม ตะไคร้ ยี่สิบกรัม น้ำหญ้าหวานจากคลิปที่แล้วเพื่อเติมความหวานนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยมิลลิลิตร น้ำกับอีกสองลิตรครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้น ใส่ขิง ลงไปนะครับ ตามด้วยใบเตย แล้วก็ตะไคร้ครับ จากนั้นเบาไฟ กดให้เข้าเลยครับ ขั้นตอนนี้ครับ จะเข้าสู่วิธีการพาสเจอไรส์นะครับ โดยใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีครับผม เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ ใส่น้ำหญ้าหวานลงไป แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยนะครับ แต่ของผมใส่เยอะหน่อย เพราะขิงผมเผ็ด แต่ก็เด็ดไม่เท่าผม ใส่ไปเลยครับ สาระน่ารู้ แต่เธอไม่รู้ใจ การพาสเจอไรส์นะครับ คือการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ จากวัตถุดิบที่เรานำมาทำน้ำสมุนไพร ให้สะอาดปลอดภัย ต่อผู้บริโภค จำไว้ อ่ะ เมื่อใส่น้ำหญ้าหวานเสร็จแล้วนะครับ กรองเลย พักให้เย็นนะครับ ถึงนำไปใส่ขวด ขั้นตอนต่อไปนะครับ บรรจุร้อนใส่ขวด จากนั้นนะครับ ปิดฝาแล้วก็น็อกน้ำเย็นเลย ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำน้ำสมุนไพรหวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำตามกันนะครับย่าฉันต้องได้กินน้ำสมุนไพรปู่ฉันต้องได้กินน้ำสมุนไพร เดี๋ยวกัน
มาพูดเลยหนึ่งสองสาม action ไม่ไม่
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมไทม์ เท่ไม่ไหวเฮ้ย
สาม
เดี๋ยวกัน